สวัสดีครับพบกับเป้เช่นเคยนะครับ วิศวะกระบะมือสองนะครับ วันนี้จัดกระบะตัวท็อปนะครับ เป็นตัว M นะครับ หนึ่งจุดเก้า เรียกว่าใครหากระบะสี่ประตูออโต้นะครับ ที่ท็อปสุดในตัวค่าย isuzu นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ สีเทาแลมโบครับ นานๆมีไม้เห็นทีนะครับ ว่าสีนี้หายากนะครับ ผมบอกเลยว่าครั้งก่อนที่มานะครับ สีนี้สเปคนี้เลยนะครับ มาปุ๊บติดจองปั๊บครับ ดังนั้นคันนี้รถผมบอกเลยว่าคันนี้รถประวัติศูนย์นะครับ ประวัติศูนย์นะครับ ประกันศูนย์ด้วยนะครับ ประกันศูนย์ยังเหลือนะครับพอรถปี ยี่สิบสอง นะครับ ปีนี้ปี ยี่สิบสี่จะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ สองปี สาม ปีนะครับ ประกันศูนย์เหลืออยู่นะครับ ผมบอกเลยนะ รถคันนี้เดิมทั้งลำนะครับ สภาพไปใหม่ ไมล์อยู่แค่ประมาณ สามหมื่นกิโลนะครับ สีเทาแลมโบนะครับ เรียกว่าสีหายากเลยนะครับ บนท้องถนนนะครับ บอกเลยจะเจอแต่สีพื้นสีบรอนซ์เงินแบบนี้ แต่คันนี้สีเทาแลมโบหายากครับ สภาพนี้นะครับ ผมบอกเลยออกใหม่ก็ตัวนี้สเปคนี้นะครับ เป็นล้านนะเป็นล้านนะครับ ผ่อนแล้วตกเป็นล้านเลยนะครับ คันนี้ แค่ราคาเนี่ยประมาณ เจ็ดแสนกว่าบาทนะครับ เจ็ดแสนกว่านะครับ เดิมๆนะครับ เดี๋ยวนี้จะพาดูนะครับ ภายนอกภายในนะครับ ช่วงล่างระบบไฟต่างๆ แม็กยางปีเท่าไหร่อะไรเงี้ย เดี๋ยวบอกหมดเลยวันนี้นะครับ ให้ดูสภาพแรกรับเลย รถยังไม่ล้างเลยนะครับ สังเกตนะ สภาพนะครับ นี่เห็นไหม ดูยางครับ นี่ยังไม่ได้ล้างใดๆทั้งสิ้น สภาพดิบๆนะครับ ให้เห็นก่อนใครเลยนะครับ เพราะบอกเลยว่าช่วงนี้นะครับ สี่ประตูออโต้ยกสูงมาแรงนะครับ และผมบอกเลยว่าคันนี้มีคันเดียวด้วยนะครับ ที่เป็นตัว M นะครับ ตัว M คือท็อปท็อปสุดแล้วนะครับ เรียกว่าท็อปสุดเลยนะครับ พร้อมโปรดอกเบี้ยพิเศษแคมเปญนะครับ เป้มีให้ หารถใช้ก่อนสงกรานต์โทรหาเป้ได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด แอดไลน์ ไอ ดี หาเป้ได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ P A E underscore D I M O N D ครับ ทะเบียนนะครับ ไม่ใช่ทะเบียนนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ รถเป็นรถบ้านนะครับ มาจากเพชรบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนทะเบียนใหม่นะครับ อยู่ระหว่างโอน เล่มมีนะครับ พร้อมโอนเนาะ แล้วก็มีตรวจสภาพรถให้พร้อมจากบริษัทนอกมาตรฐานเยอรมันนะครับ รับประกันให้เลยว่ารถเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวรถแน่นอนนะครับ เล่ม ไม่ชำรุดสูญหายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันตัว M ตัวท็อปสเปคคุ้มๆ มีอะไรให้บ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ สีเนี่ยเห็นเลยนะครับว่ารถเดิมแน่นอนนะครับ สีเดิมครับแลกเกอร์ไม่เคยเคลียร์นะครับ คอสีคอสีกระโปรงดูเนี่ย อันนี้คือสีเดิมนะครับ ฝาเดิมสีเดิมครับ ผมบอกเลยว่าไมล์แค่ สามหมื่นกิโลนะครับ ไมล์น้อยมากนะครับ อย่าว่าไมล์น้อย ออปชั่นก็บอกเลยว่าครบมาก อ่ะ ตัว M นะครับ พิเศษยังไงนะครับ ด้านหน้าที่เห็นเนี่ยจะเห็นเป็นจุดแบบนี้นะครับ นี่คือจุดตัวเซ็นเซอร์นะครับ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุดนะครับ เขาเรียกว่า parking sensor นะครับ หน้าสี่ หลังสี่ มีให้ครบนะครับ เป็นระบบช่วยจอดนะครับ ที่มีในเฉพาะรุ่นที่เป็นตัว M เท่านั้นนะครับ อันนี้คือสเปคเขานะครับ ตัว Top Highlander นะครับ ส่วนตัวไฟตัดหมอกนะครับ กับไฟเลี้ยวจะแยกกันซ้ายขวาชัดเจนแบบนี้นะครับ แยกกันซ้ายขวาชัดเจนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นหน้าใหม่เนาะ หน้าใหม่กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าเขี้ยวคว่ำสองชั้นสีทูโทนแบบนี้เลยนะครับ สภาพเดิมๆนะครับคันนี้ใครซื้อกระเป้เนาะยางเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นครับตั้งศูนย์ทองล้อเรียบร้อยนะครับของเหลวจัดการให้ดูแลให้ไม่ต้องห่วงครับ และที่สำคัญนะครับ เรทผ่อนเนี่ยก็มาบอกเลยว่าหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าแน่นอนนะครับหมื่นกว่านะครับแม็กของตัวนี้จะได้เป็นแม็กสีอ่าเทาดำปัดเงานะครับขอบสิบแปดนิ้วนะครับแม็กเดิมโรงงานนะครับยางจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อครับดิสเบรกนะครับล้อหน้าดิสเบรกล้อหลังเป็นดัมเบรกนะครับ ส่วนตัวสันคมต่างๆนะครับเดี๋ยวล้างสปาขัดสีนะอาจจะมีริ้วรอยพวกอ่ารอยพวกแมวคงแมวข่วนหรือว่ารอยพวกกิ่งกิ่งไม้ข่วนอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราขัด คือวงคู่แบ็คให้บอกเลยว่าใหม่กริบนะครับกระจกมองข้างครับตัวนี้เป็นสีโทนเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยวในตัวแบบ แอล อี ดี ของแท้เดิมนะติดตั้งไม้ครบนะครับอันนี้เดิมนะครับ Highlander เนาะ Highlander นะครับตัวนี้บอกว่านี่คือตัวท็อปนะครับตัวสูงกระจกครับของเดิมนะครับกระจกเนี่ย เอ จี ซี Automove นี่คือกระจกเดิมของอ่าเรียกว่าเดิมศูนย์เลยนะครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับสภาพเดิมๆตัวนี้จะเป็นตัวเอาไว้เช็คเนาะไว้เช็คว่าพวกช่องควันบุหรี่หรือว่าอ่าช่องปลั๊กอิน สิบสอง โวลต์ ดี ซี ใช้ได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเป้พาเช็คพาดูด้วยนะครับกดติดตามไว้ดูให้จบบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้งามมากนะครับกระจกมองข้างนะครับต่างๆหรือกระจกประตูพวกนี้กระจกหน้าต่างอ่ะเดิมแท้หมดเลยนะครับ เรียกว่าเดิมๆนะครับฟิล์มกรองแสงนะครับติดมาครบรอบคัน ขนาดแปดสิบนะครับติดมาครบนะครับสันคมด้านข้างให้ดูเลยครับงามกริบเลยนะครับบรรยากาศละเอียดเป็นสีอ่าเรียกว่าสีบอลตัดกับสีดำนะครับแม็กเดิมนะครับท้ายสวยสันคมชัดเจนแบบนี้นะครับ บอกเลยเป็นกระบะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ที่น่าใช้มากนะครับ ขายดีนิยมสุดเลยนะครับตัวนี้ผมบอกเลยนะและดูครับความหล่อความสวยไม่เป็นรองใครนะครับด้านท้ายมีกล้องถอยพร้อมจอให้นะครับ จอใหญ่ๆนะครับขนาดสิบนิ้วทัชสกรีนได้กล้องหลังแจ่มๆนะครับตัว M นะครับเซ็นเซอร์ถอยอีกสี่จุดเห็นไหมครับซ้ายสองขวาสองเป็นสี่นะครับ กล้องเดิมโรงงานแท้ๆแบบนี้นะครับหูจับโครเมียมเปิดดูได้ครับนี่เดิมนะครับแม็กไลเนอร์สภาพกริปสภาพเอี่ยมนะครับของ D-Max นะครับ Accessory อันนี้คือของเดิมแท้ป้ายแดงทั้งหมดเลยนะครับ สภาพคือผมบอกเลยว่าคันนี้ใช้งานถนอมนะครับบรรทุกบรรทุกแทบไม่มีเลยนะครับริ้วรอยไม่มีเลยนะผมบอกเลยนะอันนี้อันนี้เอาไว้ใช้ที่บ้านนะครับใช้งานถือว่าใช้น้อยมากนะครับไมล์มันแค่ สามหมื่นกิโลและดูครับด้านท้ายเดิมตะเข็บเนี่ยเดิมๆเม็ดอาร์คชัดๆนะครับไม่เคยแกะไม่เคยไขไม่เคยชนนี่ครับนี่เดิม นะครับ เม็ดอาร์คชัดทุกเม็ดคมทุกจุดครับฝาท้ายเดิมหัวนงหัวน็อตไม่เปลี่ยนไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับนี่สภาพเดิมสวยงามครับ เดิมๆนะครับสีเดิมแล้วดูครับใต้กระบะนะยกดูเลยครับว่ากระบะเดิมไหมนะครับนี่ซีลเดิมนะครับเดิมจากป้ายแดงนะครับ อันนี้คือเดิมแน่นอนนะครับ ใครสนใจเนาะ เงินเดือนนะประมาณ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปซื้อได้ครับ จะซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ จะดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสนสองแสนได้หมดนะครับ คุยกับเป้ได้เลยนะครับ ส่วนช่วงล่างครับ ตัว D-Max นะครับ จะเป็นช่วงล่างแหนบสามอยู่บนเพลานะครับ จะได้ข้อดีในเรื่องของความนิ่มนวลนะครับ ความนิ่มนวลนะครับ เวลาเจอลูกหน้าทางขรุขระนะครับ การสั่นกันคลอนก็จะดีกว่าในรุ่นของพวกที่เป็นพวกรีโวนะครับ ข้อดีคือช่วงล่างนิ่มครับ แต่จะบอกว่าถ้าถ้าบรรทุกเนี่ยอาจจะสู้รีโวไม่ได้นะครับ ความแข็งกระด้างต่างกันนะครับ การใช้งานต่างกันอ่าแต่ว่าผมบอกเลยการยึดเกาะถนนเนี่ยก็ดีเยี่ยมเลยสำหรับตัว isuzu นะครับ เดิมๆนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่ากริบมากสันคมต่างๆดูครับ ชัดเจนนะนี่สันคมชัดเจนแบบนี้รถเดิมครับ สภาพป้ายแดงเลยนะ ไมล์สามหมื่นกิโลนะครับ ไฟท้ายสองดวงบล็อก แอล อี ดี แบบนี้นะครับ บนล่างนะครับ ไฟบนเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวทางล่างเป็นไฟถอยนะครับ หลอดไส้ฮาโลเจนเนาะสภาพเดิมนะครับ ส่วนตัวกระจกมองหลังครับ เรียกว่าเหมือนได้รถใหม่ไปใช้นะครับ กระจกเดิมแท้ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ คันนี้ส่วนถ้า cockpit แบบนี้แสดงว่าส่วนใหญ่นะครับ เวลาเข้าเนี่ยจะไม่ได้เข้าศูนย์เท่าไหร่นะครับ เวลาจะเปลี่ยนเติมลงเติมลมยางอะไรเงี้ยนี่แหละครับ cockpit นะครับ ก็เข้าเปลี่ยนยงเป็นยางที่เรียกว่าศูนย์บริการใกล้บ้านเนาะพวกร้านอ่าร้านปะยางร้านซ่อมพวกนี้นะครับ ลมยางจะจะเติมไปเป็นอ่าไนโตรเจนนะครับ ลมไนโตรเจนเนาะก็จะได้เรื่องข้อดีก็คือ ยางเนี่ยมันจะร้อนยากนะครับ แล้วก็พวกเฟรมต่างๆนะครับ เฟรมชัสซีนะครับ ชัดๆ แบบนี้เดิมๆนะครับ เดี๋ยวล้างสปาบอกเลยว่าใหม่กริบนะครับ สังเกต อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ นี่ อาร์ แอล อยู่ครบนะครับ ตรงนี้รถเดิมๆชัสซีเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ส่วนคันนี้ยางอะไหล่ถอดออกอยู่นะครับ ยางอะไหล่ถอดออกอยู่นะ เดี๋ยวใส่ให้นะครับ มาดูกันต่อด้านในนะครับเปิดให้ดูโครงสร้างนะครับ เบาะจะได้เป็นเบาะหนังแบบใหม่แล้วนะครับ เบาะหนังนะครับ รถปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองมาเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังแบบ Coolmax แล้วนะครับ นี่ก็คือหนังแบบนี้นะครับ หนังแบบใหม่ ไม่อบซับความร้อนร้อนยาก มีแอร์หลังให้สองจุดแบบนี้ มี fast charge ให้ด้วยครบๆนะครับพนักมีแขนตรงกลางมีให้ครับ สภาพเดิมกริบเลยแบบนี้นะครับ สวยเดิมนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังแบบ Coolmax นะครับ สันคมชัดเจนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อันนี้คือเดิมนะครับ เป็น R Sport ครับเดิมๆเห็นไหมนะครับ เดิมนะครับ สภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะครับ คอนโซลนะครับ หุ้มด้วยหนังนะครับ เป็นหนัง Coolmax ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของออปชันนะครับ ตัวปุ่ม smart keyless ก็มีให้นะครับ ถ้ากุญแจอยู่ในรถไม่สามารถล็อกได้เสียงจะร้องแบบนี้นะครับอ่ะส่วนด้านในนะครับเบาะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า หก ทิศทางนะครับสำหรับคนนั่งอ่าคนขับเนาะคนนั่งจะได้เป็นปรับ manual นะครับ central lock มีให้กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ ได้ในเรื่องของพวก traction control มาให้ครบแล้วนะครับ ไฟตัดหมอกปรับได้ สาม ระดับพร้อมกับตัวปุ่มออปชั่น auto off นะครับ เป็นปุ่ม safety เรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงมีให้ครบระวังแก้วน้ำมีพร้อมๆแบบนี้นะครับอ่ะสภาพสวยเดิมนะพวงมาลัยนะครับผมบอกเลยนะ หุ้มหนังดีเป็นบุนุ่มด้วยนะครับสามก้านตัว U นะครับ มี cruise control ให้นะครับ ล็อกความเร็วล็อก speed รถได้นะครับ และก็ตัวนี้มีพวก rain sensor ให้นะครับ ปรับแสงหน้าจอออโต้ตามเรียกว่าความสว่างภายนอกก็มีให้ครบนะครับ โครงสร้างครับสปอตเห็นไหมครับเม็ดอาร์คต่างๆ ชัดๆ แบบนี้นะครับเม็ดอาร์คเดิมแท้รถเดิมครับสภาพป้ายแดงเลยนะครับรถไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่มีพลิกคว่ำนะครับคันนี้ใครได้ไปบอกเลยคุ้ม หนึ่งจุดเก้า ตัว M ตัวท็อปสุดนะครับ ฟังก์ชันครบสุดแล้วนะครับ และเป็นเกียร์ออโต้เปิดฝาหน้าเครื่องไว้เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ซอกประตูหัวนงน็อตดูครับเดิมๆนะครับทั้งลำเดิมทั้งลำเลยนะอ่ะแล้วเลขไมล์นะครับ เดี๋ยวเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทให้ดูนะครับปึ๊บ มาดูกันนะครับป้ายศูนย์ครับนี่ป้ายเข้าศูนย์ยังอยู่ครบเลยเห็นไหมครับ ป้ายเข้าศูนย์ยังอยู่ครบเลยนะครับเพิ่งเข้ามาหยกๆเลยนะครับ จอใหญ่ๆ touch screen แบบนี้นะครับเลือกผสมภาษาได้หมดนะครับ และก็ได้กล้องถอยเดิมโรงงานแท้ครับ นี่เลย อ่ะเห็นไหมครับ ชัดแจ๋ว Full เอช ดี นะครับน่าจะมีพวกคราบอะไรคราบฝุ่นอะไรติดอยู่นะมันเลยไม่ชัดแจ๋วเท่าไหร่นะครับ บอกในระยะพร้อมแบบนี้นะครับ นี่คือกล้องกล้องถอยกล้องหลังจอใหญ่นะครับ เรื่องถอยไม่ใช่ปัญหาครับ และก็ยังมีเซ็นเซอร์บอกนะครับ เห็นไหมหน้า สี่ จุดหลัง สี่ จุดบอกให้แบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าการถอยสบายขับได้ทั้งบ้านจะพ่อจะแม่เรานะครับ จะแฟนเราขับได้หมดครับ ตอบโจทย์สุดแล้วนะครับคันนี้อ่ะมาดูกันต่อนะครับออปชันนะครับ Parking Sonar สามารถเปิดปิดได้ตรงนี้นะครับ และก็ปุ่มตัว ดี เอ ซี นะครับ ระบบควบคุมความเร็วลงทางลาดชันมีให้ครบนะครับ มีให้ครบนะอ่าเปิดได้ปิดได้นะครับ เลือกได้เลยนะครับ ส่วนเลขไมล์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลขไมล์เท่าไหร่นะครับ ไมล์ห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับ ไมล์ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดกิโลเมตรนะครับ บอกระยะการขับขี่ว่าขับได้กี่กิโลนะครับ จอเป็นดิจิตอลแบบนี้นะครับ สวยเดิมคุ้มค่าสเปคนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับ คุ้มนะ ใครสนใจโทรหาไปได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ แอร์แบ็กซ้ายขวามีให้ครบ คอนโซลบุนุ่ม รถมือเดียวนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ คู่มือมีให้นะครับ แล้วก็เล่มจดทะเบียนมีครบแบบนี้เลยนะครับ รถมีรับประกันนะครับ ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวรถแน่นอน รถมีการตรวจสภาพให้พร้อมนะครับ เล่มมีให้พร้อมโอนนะครับ นี่เล่มมีให้พร้อมโอนนะครับ ดีเซลร้อยห้าสิบแรงม้า รถมีให้พร้อมโอนนะ รถปีสองนะครับ ปีสองนะ ประกันศูนย์เหลือนะครับ โทรมาได้เลยนะครับอ่ะไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องอะไรเป็นยังไง เดี๋ยวเป้พาไปดูนะครับ กุญแจคันนี้นะครับ เป็น keyless สามารถสตาร์ทด้วยรีโมทได้นะครับลืมบอกนะ อ่ะไปดูกันนะครับ ห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับ จัดไปเราไปดูกันเลยนะครับ สภาพกริปสภาพสวย สภาพเดิมนะครับ เรียกว่าได้รถเดิมๆไปใช้นะครับ คุ้มนะ อ่ะมาดูกันเลย มาดูกันต่อครับห้องโครงเครื่องนะบอกเลยว่าเครื่องเดิมเครื่องแน่นนะครับ ไปเช็คให้แล้วนะครับเดิมๆนะครับแบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะครับรู้สึกว่าแบตเนี่ยน่าจะเริ่มเริ่มเก่าแล้วนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับแต่สังเกตเลยคือแบตเนี่ยตรงนี้นะครับก็คือใช้ใช้งานได้ปกติ แต่ว่าเดี๋ยวเป้เปลี่ยนให้จากการให้นะครับส่วนโครงสร้างนะครับสำคัญที่ควรดูนะครับแผ่นเพจอยู่ครบๆครับแบบรถแบบเครื่องแบบเกียร์แบบชัสซีครับนี่เดิมๆนะครับ บอกเลยนะว่าตรงกันในเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแก้มต่างๆหัวน็อตเดิมครับ แก้มเดิมนะครับหัวน็อตไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ แก้มเดิมนะครับสภาพนี้เลยนะครับอ่ะใครสนใจคันนี้นะครับฝากระโปรงก็เดิมนะครับตาปั๊มชัดเจนนะครับนี่หัวน็อตหัวน็อตเดิมๆนะครับซีลเดิมแบบนี้ใครสนใจโทรมาได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมสนิทเลยนะครับเดิม เดิมเดิมนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อกรองแอร์กรองอากาศทุกงานทุกอย่างเนี่ยจากการให้ดูแลให้หมดนะครับแล้วดูครับเครื่องทำงานปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็จะมีการตรวจสภาพรถให้พร้อมสองร้อยเจ็ดสิบสามรายการนะครับไฟหน้าเดิมแท้หัวน็อตเดิมคานหน้าเดิมๆนะครับรอยมาร์ค คิว ซี อยู่ครบครับเดิมป้ายแดงนะครับไม่สะเอาไม่ห้าหมื่นกว่าโลนะครับใครสนใจโทรมาได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับตัว M ตัวท็อปสีเทาแลมโบปีสองหายากแบบนี้ไม่แค่ ห้าหมื่น นะครับโทรหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับหรือ add ไลน์ดีก็ได้นะครับบอกเลยว่าทำสัญญาได้ทั่วไทยทุกจังหวัดนะครับรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านนะครับผมบอกเลยนะว่าคันนี้สเปคตัวท็อปครับประหยัดไป สามสี่ แสนนะครับซื้อได้นะครับโทรหาเป้ได้เลยนะครับรถสวยคุ้มค่าสเปคตรงปกแน่นอนนะครับและก็มีรับประกันให้หลังการขายนะครับสนใจโทรมาได้วันนี้ขอตัวนะครับลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจบนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ